เดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วนะแต่ว่าลมมันไม่มีเลยอะ เราก็เลยจะวิ่งกันสั้นๆระวังล้มนะลูกนะเวลาวิ่งอะ
ถ้าหนูล้มล่ะ
ต้องระวังลูก
ขอได้เมื่อไหร่จะได้เนี่ย ตอนนี้กำลังพันเชือกอยู่ค่ะ
อ่ะ
นี่
เดี๋ยวอย่าได้อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่ง
มาทางนี้สิลูกเวลามาทางนี้เดินมาทางนี้
เดินทาง
เอา
วิ่งไปเลย
วิ่งไปเลย
วิ่ง
แล้ววิ่ง
วิ่งแรงๆ
เดี๋ยวพัก
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว เราสั้นกว่านี้ไหม
เดี๋ยวเปาระวังเชือก
ไป
ไปวิ่ง วิ่งเลย
แรงๆหน่อย
แรง
เออได้แล้วได้แล้ว วิ่งวิ่ง อาจจะไปเป่าบ้าง พี่โน่ยาวเกิน
มาให้โน่นโน่นโน่นพันให้
ไป ได้แล้ว <laughs> ไม่มีลมต้องวิ่งแบบนี้แล้วครับ อันนี้ทำให้อั่งเปาบ้าง ตรงนู้นมีคนเยอะเราไม่ไปเรามาตรงนี้ไม่มีใครสักคน
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่ง
อ่ะไป
ตัว หันหลังหันหลัง หันหลัง
ไม่ใช่จับอย่างนี้กำไปลูก
ไม่
เออโอเค
เออโอเคหันหลังนะ โอเคอย่างนี้แหละอ่ะ
ไป
ไปวิ่งวิ่งเลย
เออไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ได้แล้วได้แล้ววิ่งแรงๆไม่เป็นไรวิ่งแรงลูกเดี๋ยวมันไปเองวิ่งไปเลย
อ่ะ
1 2 3 ไป
2 3 ไปวิ่งวิ่งเลย
ไปวิ่งมาวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วมาแล้ว
วิ่งเป่าวิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็ววิ่งวิ่งเดินหน้าลูกเดินหน้า
โอ้โหพี่อาดาสูงเลย
อะไร
ไปวิ่งเดินหน้าเดินหน้าไป
มา ไป
ไป มาถ่ายรูปเยอะๆหน่อยใกล้ๆหน่อยดิ
ไป เอา วิ่ง
ไป
let's go
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเป่าได้แล้วไปแล้ววิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่ง
วิ่ง
ไปวิ่งวิ่ง
ไปวิ่ง โอ้
ไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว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 
แย่งลูกเล่นเหรอ ไป โอ้ยป้าสูงไปแล้วเปาตามไปติดเลยครับ แม่ไม่วิ่งไปถ่ายนะ ของคนเล่นลูกแย่งลูกเล่นโอ้ยป้าลมเริ่มมาแล้วป้าลมมาเอาให้ติดเอาให้ติดลมมาแล้ว ลมมาแล้วป้า โอ้ยเปา ลมมาแล้วเร็ว เอาให้ติดเอาวิ่งอีกป้าวิ่งอีก <laughs> ป้าวิ่งป้าวิ่ง สนุกเหรอแล้วร้อนไหมลูก ร้อนระวังระวังมาระวังมาตรงนี้ อ่ะ เอาถือตรงนี้สิครับโอ้พันแล้วพันแล้วพันแล้ว เอาระวังถือตรงนี้ครับ โอเคไป ไป ไป <laughs> หัวทิ่มหัวตำครับหัวทิ่มหัวตำครับมาเลยจะขึ้นครับ ฝึกเล่นแต่ว่าลมมันไม่ค่อยมีเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ไหม โอเคบอกพี่ก่อนว่าอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย
ไปบอกก่อนว่าวันนี้เป็นไงถึงทำไมถึงอยากกลับเร็วเพราะอะไร
เพราะว่าโค้ช